ถึงทุกคนที่เคารพ The Miz Chris Jericho Triple H Bray Wyatt Rusev Rey Mysterio Randy Orton และ Undertaker นี่คือรายชื่อคู่ต่อสู้ที่ John Cena เคยต่อสู้เคียงข้าง และยืนหยัดฝ่าฟันมาตลอดอาชีพ จนถึงการพบกันครั้งสุดท้ายระหว่าง John Cena และ AJ Styles ใน Crown Jewel 2025 นั้นได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์อีกครั้ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทั้งคู่สร้างแมตช์ระดับตำนานไว้ด้วยกัน และในค่ำคืนที่เพิร์ชพวกเขาก็ทำได้อีกครั้ง ทักษะที่ไร้ที่ติของ AJ ปะทะกับจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของซีนาสิ่งที่ทำให้แมตช์นี้มันพิเศษคือการเคารพต่ออดีต พวกเขาใช้ท่าของคู่แข่งในตำนาน RKO ของ Randy Orton Wall of Jericho และช็อตสุดซึ้งเมื่อซีนาใช้ท่าของ Bray Wyatt เพื่อรำลึกถึงเพื่อนผู้ล่วงลับ แฟนๆ เปิดไฟมือถือทั่วทั้งสนาม ช่วงเวลานั้นมันโคตรจะอบอุ่นเลยล่ะ สุดท้ายซีน่าก็ปิดฉากด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่ และมันเป็นชัยชนะในอีเวนต์ระดับพรีเมียมครั้งที่ 100 ในอาชีพของเขาอีกด้วยล่ะ นี่คือการยืนยันสถานะของเขาว่าคือ The GOAT อย่างแท้จริง และพวกเราจะได้เห็นเขาทำสิ่งนี้อีกเพียงแค่ 4 ครั้ง